สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทีมงานชูโชคครับผม สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ตัวนุ่มครับผม <laughs> วันนี้อยู่ที่หน้างานบ้านหนองม่วงนะครับ เป็นงานขุดลอกดิน ขุดลอกหน้าดินนะครับ ไปถมที่นะครับ งานขายดิน อยู่กับ พี่ต้อมของเรานะครับ วันนี้ ดูหน่อยสิเป็นไงบ้าง สวัสดีครับ สวัสดีพี่ต้อมครับผม วันนี้ทำงานอะไรครับพี่
โอ้ทำงานก็เป็นเที่ยวเป็นเที่ยว
ขุดเที่ยวนะครับ อยู่กับเจ้า หนึ่งร้อยสี่สิบ Super X นะครับผม ขับโดยจานต้อมของเรา
แล้วงานตัวนั้นได้ไหมงาน
เรียบร้อย
ร้อย
มัดจำเรียบร้อยครับ
เมาเท่าไหร่
เดี๋ยวใครว่ากันหลังไมค์ครับผม โอเค อยู่กับเสียต้อมนะครับ จัดให้ดินสวยๆเลย อู้ฟ้าฝนจะมาเนาะพี่เนาะ ฟ้าฝนจะมาแล้ว ทานข้าวทานอะไรหรือยังเนี่ย เรียบร้อยนะครับ ทีมงานเรา จัดให้เต็มคิวครับนี่ ลอกหน้าดินสวยๆนะครับนี่ ดู นิ่มๆ มือนี่เสมอกัน โอ้โห สวยครับตรงนี้หน้าดิน เราลอกลอกให้บางๆเนาะจำตามเจ้าของตามเจ้าของที่เลย เขาอยากเอาลงประมาณไหนเราจัดให้ได้เลย เพราะว่านี่ ลงไม่เยอะครับ ไม่เยอะประมาณประมาณ ยี่สิบเซนได้ ไม่เยอะนะครับยี่สิบเซน ก็เจ้าของที่ว่ามาไงเราก็จัดให้อย่างนั้น เดี๋ยวกำลัง รอครับกำลังรอทาง ทีมหกล้อเข้ามา กำลังรอทางทีมหกล้อเข้ามา วันนี้ก็ลงงานแต่เช้านะครับ ทีมงาน นู่น ตัวนั้นเป็นถนนใหญ่ตรงที่รถเก๋งจอดนะครับ แล้วก็หกล้อกำลังบินเข้ามาจากฝั่งนู้น เป็นหน้างานบ้านหนองม่วงนะครับ ก็รถสแตนบายจอดรอ ก็ไม่นานมากนะประมาณ สิบนาที ซูมให้ดู กำลังมา เจ้าล็อกกี้ ของพี่แก๊ป หล่อๆเลย เดี๋ยวมาดูตักใส่ดำสักดำหนึ่งกันครับ วันนี้อาจจะคลิปไม่ยาวมากนะ พามาดู อันนี้ฝั่งที่ลอกเสร็จแล้วนะครับ ทางเจ้าของนาก็จะเอาปุ๋ยอะไรมาใส่นะครับ มีการปรับหน้าไอปรับปรุงคุณภาพของหน้าดิน นะครับ อยู่เจ้าล็อกกี้ วิ่งระยะทางประมาณสอง สองกิโลกว่าๆนะครับ ก็ รถ รถทอยอยู่ประมาณห้าคันนะครับ นี่ โอ้ มารอเลย อี ยังรอ จัดไปครับของพี่ชายครับผมคันนี้ของพี่แก๊สนะครับ หนุ่มหล่อหน้าตาดีแต่ไม่มีสีภรรยา <laughs> ทีมงานคนโสดครับผม จัดให้หล่อๆโอ้โห จัดไปหนึ่งตัก โอ้มุมนี้มันหล่ออย่างเงี้ย กับเจ้าล็อกกี้ครับ ล็อกกี้แต่งหล่อ สองตักผ่านไป โอ้ดินสวยครับนี่ใครเอาไปถมที่หรือปลูกของปลูกอะไรในด้านดินอย่างเงี้ยนี่ มันเป็นลักษณะดินดินที่มันมีปุ๋ยมีสารอินทรีย์อยู่แล้วนะครับ มันจะไปปลูกของง่ายปลูกของงามนะครับแบบนี้มันจะไม่เหมือนดินขุดสระที่เราต้องไปปรับปรุงคุณภาพดินใหม่ นี่หน้าดินจะเป็นดินร่วนนะครับ เพราะว่าจะมีเศษฟางเศษอะไรด้วยเนี่ย เหมาะมากกับการปลูกของสี่ตักนะครับ โอ้ ตรงถังน้ำมันเนาะ ต้องเดี๋ยวเย็นนี้ต้องให้พี่พี่ต้อมจัดการเช็ดล้างแล้วเติมน้ำมันหกเมื่อคืนแน่เลย สังสรรค์กันเติมน้ำมันหกเลยเมื่อคืนเป็นยกแกนลอน อยู่กับเจ้าล็อกกี้ครับ กับเจ้าหนึ่งสี่ศูนย์ แอล ซี Super X ของดีหายากครับตัวนี้ เป็นพี่ใหญ่ของทีมงานชูโชคเลย จัดไปห้า เอ้แต่มุมนี้มันหล่อมากเลยครับคันนี้ ชุดหน้านี่แต่งโครเมียมนะครับมีชุดกระจก ใส่ สัญญาณไซเรนข้างบน ขี่ผ่านกันนี่กดตลอดเลยแมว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 จักกดอะไร <laughs> ไปดูหน้าตาก่อน บุรุษ บุรุษคนหล่อ เอ้ายังไม่ไป โอ้เปิดให้หน่อย
นะครับ
เป็นไงวันนี้
นี่ก็เมาค้างครับ
มาครั้งหลังจากหยุดมานานเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ห้าวันสิบวันนะครับกักตัวช่วงโควิดเมื่อกี้ ก็พี่ชายเราก็น่าจะจะเสริมๆสักหน่อย
ไม่เอามาถอนเลยโง่
อ่าอ่ายาวไปครับผมเจ้าล็อกกี้ อู้ฝุ่น โอ้ฝุ่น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  ฝุ่นเยอะเลย เดี๋ยวผมทยอยเดินไปข้างหน้าไปเรื่อยๆนะทีนี้คือระยะทางของ ไปละ ไม้เรา โตโต้ครับเคอรี่บัส อยู่กับเจ้าเด็กก้าหนึ่งเก้าห้าครับคันนั้นกำลังเข้าเดี๋ยวซูมให้ดู โอ้โห โหมันใช่ทางลงไหมโตโต้น่ะ โตโต้มันใช่ทางลงไหมน่ะ โอ้ คือโหดแท้ ตัดลงมาเลย วัยรุ่นทำกินครับผมวัยรุ่นทำซิ่ง ทุกคำว่าวัยรุ่นข้างหน้านี่เขาเลยโตโต้เนี่ย ทิตโต้ครับผมทิตโต้ โอ้โห มันโฟกัสไม่เข้าเนี่ย ไปหนุ่มรอครับของทิตโต้ ดูหน้ารอๆกันนี่ โอ้สติกเกอร์แต่ง เขารู้กันครับ เคซี่บัตไทยแลนด์ครับ กูบุรีรัมย์รถซิ่งแล้วเก๊กแมคโคร ตามด้วยทีมงานชูโชคข้างบนนะครับ เปิดให้หน่อยครับ
ครับ
สวัสดีครับโอ้โหเสียโต้รถซิ่งมันใช่ทางลงไหมเสียโต้เมื่อกี้
ใช่ครับใช่
ใช่เหรอโอ้โห เอฟ ซี เราบอกว่ามันไม่ใช่ทางลงนะเมื่อกี้เนี่ยลงมาได้ไง วัยรุ่นซิ่งครับวัยรุ่นซิ่ง โอ้ฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะ ไปแล้วครับเสียโต้ น้องชายโตโต้ครับ โอ้ ผมเดินไปฝั่งโน้นก่อน ฝุ่นเยอะมากเลย เอ อีกคันหนึ่งไปไหนเนาะทำไมไม่เห็นวิ่งเนาะจะมีห้าคันแต่ตอนนี้วนกันสี่คันอยู่นะครับ มาดูอีกคันหล่อๆ โอ้ย หล่อสุดในทีมครับคันนี้ อืมโอ้ฝุ่นฝุ่นจัดเลย เดี๋ยวผมเดินไป โอ้แป๊บแป๊บสิบนาทีละ ก็ข้างหลังนะครับประมาณนี้ เก็บภาพสวยๆไว้ก่อน เผื่อ มีภาพไว้โพสต์ให้ ผู้ชม ได้ดูภาพสวยๆด้วย แล้วโตโต้ ตัวหล่อของทีม ไป ไปไป อู้ฝุ่นตายแอดมิน <laughs> มัวแต่มองฝุ่นจะเดินตกรูกระปูเลยเนี่ยกระดามกระดามภาษาเขมรนะครับกระดามแปลว่ากระปู ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะผมไม่เก่งเขมรแต่ผมมาอยู่เมืองเขมรเขาแล้ว วันนี้ไปดูงานมานะครับอยู่ที่ อำเภอหนองกี่ ก็เรียบร้อยดี เดี๋ยวล็อกคิวไว้ให้ทาง ลูกค้าเรียบร้อย ประมาณสิ้นเดือนครับลงงานให้นะครับ เช้านี้ลุยกันเต็มที่เหมือนกันนะครับนี่ เดี๋ยว จัดคลิปคันเขียวให้หน่อย เดี๋ยวกำลังเข้านะครับ หายไปแล้ว โอ้ คลิปนี้เหมาะสำหรับเด็กเลยนะมีแต่รถแมคโครเอ้ยมีแต่รถหกล้อนี่ จัดคลิปหกล้อให้เต็มเต็มคลิปเลย สิบกว่านาทีละ เอาภาพหล่อๆให้ทีมงานหน่อยสิ นี่แต่ก่อนเคยแรงสุดในทีมนะครับคันนี้เห็นเขาว่า <laughs> แต่ก่อนก็แรงสุดในทีมครับพี่ภาคครับ ไม่เบาเลยไม่เบาเลย หนึ่งเก้าห้าทั้งทีมครับ ไป เสียงไม่ให้ค่อยให้เลยฝั่งนี้ มาดูคันนี้ขึ้นสักก่อน ขึ้นลายหน่อย โอ้ฝาท้ายไม่ปิดเลย แป๊บๆนะครับนี่สิบสี่นาทีได้รอบหนึ่งละ ของแอดครับคันนี้ ไปโอเคครับวันนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะพามาดูรถทีมงานตักนะครับ ก็หน้างานที่บ้านหนองม่วง อำเภอโคกตูมเนี่ย <sighs> ตำบลโคกตูมอำเภอประโคนชัยนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการดินนะครับหรือว่าต้องการใช้บริการรถหกล้อ รถแมคโคร รถเทรลเลอร์รถไถนะครับเรามีบริการนะครับไม่ว่าจะเป็นงานขุดสระ ถมที่นะครับขุดโคกหนองนานะครับวันนี้ก็ไปดูงานมานะครับเป็นงานขุดโคกหนองนา กึ่งโมเดลนะครับไอ้กึ่งโคกหนองนาโมเดลเนาะเป็นเกษตรยุคใหม่นะครับเราก็รับหมดนะครับรับทุกงานนะครับ คนขับฝีมือดีนะครับราคาเป็นกันเองสุดๆแล้วนะครับผม เอาแค่ลูกค้า บอกมาว่าต้องการแบบไหนเราไปตีราคาให้ถึงหน้างานเลยนะครับ สนใจโทรมาได้ครับ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เก้า สี่ ห้า หก เก้า แปด ครับ อันนี้หลุนนะครับ แล้วก็ ศูนย์ เก้า แปด ห้า แปด ห้า สี่ หก หก สาม นะครับ เสียเก๊กนะครับผม ติดต่องานเข้ามาได้นะครับ เบอร์อีกครั้งหนึ่งครับ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เก้า สี่ ห้า หก เก้า แปด นะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด ห้า สี่ หก หก สาม นะครับ ก็ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม รับสายให้ตลอดเวลาครับผม ถ้าเห็นเบอร์แปลกเบอร์อะไรโทรมาโทรกลับทันทีครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูกันมาจนถึง สิบหก นาทีนะครับผม ก็วันนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ